Darling.
Hmm?
<laughs> Now name
Uppsala?
<laughs> Uppsala.
Yeah.
Uppsala. Go to home.
Uh, but first we can drive Nitnoi in Uppsala.
Mm.
I show you.
Yes. Thank you. Tack så mycket.
ไม่ไปไร
<laughs> พ่อใหญ่พามาชมเมือง พามาชมเมืองอุสลา อุสลา
Uppsala.
อุสลา เมืองอุสลาใกล้ๆเมืองสต็อกโฮล์มเด้อค่ะพี่ทุกคน รถเมล์บ้านเขา รถเมล์กับรถแท็กซี่ I see dog. อ้าว ติดไฟแดง ติดไฟแดง
Okay.
ไฟแดงบ้านเขาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องทุกคนบ่ได้โดนดอกเบิ่งสิเบิ่งว่ารถสิติดไฟแดงจักนาที I want about no time about car stop car you know but in Thailand about one hour.
To drive in town,
Yeah.
but
<laughs> I ว่า
about here about five minutes.
อืมเราว่าประมาณห้านาทีทุกคน
No, about twenty minutes. <laughs>
Really? <laughs> No, no, don't think so. นี่คือในเมืองที่มันใหญ่ๆแน่ก็สิมีรถติดไฟแดงจ้ะทุกคน ติดบ่ดนดอกประมาณห้านาทีสิบนาที เมืองเมืองอุสลาอุสลา
Uppsala.
อยู่ใกล้ๆเมืองหลวง นี่แหละประมาณนี้จ้ะทุกคน รถติดไฟแดง ห้านาที five minutes You know in Thailand eh, about one hour thirty minutes near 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 Bangkok you see.
Yeah, yeah, yeah. Here, school
อืม
before military.
Now school
Yes.
อืมเป็นโรงเรียนทุกคน big big school
Yes. University.
อ่าเป็นมหาลัยจ้ะโห big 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 big
Before I drive bus here
อืม
and taxi.
Here
Yeah.
โอ้
Here to the right, big, big hospital.
ดิดิ
Big, big hospital. Yeah. Everything.
Yeah อันนี้เป็นโรงพยาบาลเพิ่นว่าอ๋อ เป็นโรงพยาบาล โรงพยาบาลใกล้ๆมหาลัย ว้าวอยู่
Hospital here, here.
เอ่อเป็นโรงพยาบาล
Very big.
เป็นป้ายรถเมล์ป้ายรถเมล์โรงพยาบาลในเมืองในเมืองอุปซอลา
Everything hospital.
Yeah.
And princess lived before.
อืมแล้วว่าบัดนี้เป็นกษัตริย์เพิ่นเคยอยู่ กษัตริย์กับพระราชินี Now not not live Yeah.
นี่ค่ะ เป็นกษัตริย์กับพระราชินีเพิ่นเคยอยู่ อยู่อยู่บน พามาชมเมืองอุปซอลา
You see, there you've been.
เป็นเมืองเป็นเมืองที่เป็นเมืองที่ใหญ่อันดับสี่ของสวีเดน เมืองอุปซอลา ว้าว beautiful
There you, yeah, you've been in castle, church.
โอ้ทุกคนสวย Now church
Church, yeah.
อ๋อ เป็นโบสถ์เป็นโบสถ์ของเขา โบ สวยสวยสวย Stop work finish work
Yeah, many people stop school.
อ๋อ stop school
You see Thai, Thai flag. You see?
ธงไทย
Mm.
ธงไทย โอ้ทุกคนเป็นเมืองที่สวยงามมากเลย Thai food
Yeah.
Where
I don't know. <laughs>
<laughs> เราเห็นธงไทยค่ะพี่น้อง <laughs> คันมีธงไทยคือสิมีก็คือสิมีร้านร้านขายอาหารไทย หรือร้านไทยสักอย่าง พามาชมบ้านเมืองฝรั่ง โอ้ สวย โอ้ สวยงามมาก ติดไฟแดงอีกแล้ว ตะลิง
Mm.
ฉันเห็นผู้บ่าว
Lite.
<laughs> ฉันเห็นผู้บ่าวฝรั่ง เห็นผู้บ่าวฝรั่ง โอ้ เด็กน้อยเพิ่งเลิกโรงเรียน เพิ่งเลิกโรงเรียน
Yeah.
<laughs> อีหลีติ
Lite.
แม่นอีหลี Big big about number four in Swedish.
Mm. Yeah.
Yeah. เป็นเมืองเมืองที่ใหญ่อันดับสี่ของประเทศสวีเดน อุปซอลา
Many student. Many school here.
Yeah. How many school you know?
No, maybe fifty.
Second hand.
Second hand. Second hand. เสื้อผ้ามือสอง Only look.
<laughs> No. I don't believe you.
โรงเรียนมหาลัยอยู่ในนี่ประมาณสี่สิบมหาลัยแล้ววะ เพราะว่าเมืองของเขามันใหญ่อันดับสี่ของประเทศ พามาชมเมืองอุสลา โอ้ Be careful. I say to black people. นี่สถานีตำรวจ สถานีตำรวจ Police station. Yeah, big big.
Yeah, very big.
ขอบคุณนะครับ พามาชมเมือง
Mm.
ขอบคุณนะครับ พามาชมเมือง
Mm.
No, not อืออือมันไม่สุภาพ ครับ You say ครับ